แม่ป้าพาทำพากินสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดน้ำพริกตาแดงแมงดาเด้อค่ะ น้ำพริกตาแดงก็จะใส่พริกแห้งค่ะ แล้วก็พริกแห้งใหญ่เด้อค่ะ มักเผ็ดส่ำใดก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแห้งใหญ่ก็ตัดเป็นชิ้นน้อยน้อยก่อนเด้อค่ะ ก่อนที่จะเอาไปคั่วค่ะ จะได้สุกง่ายง่ายค่ะ มาถึงขั้นตอนการคั่วบักพริกกันเด้อค่ะ วิธีเฮ็ดบ่ให้บักพริกฉุนแรงก็คือเอาใส่เกลือลงไปนำค่ะ หลังจากนั้นก็ คั่ว คั่วต่อไปจนพริกของเรา เหลืองกรอบ หอมได้ที่เด้อค่ะ ต่อไปก็มาคั่วหอมกับกระเทียมเด้อค่ะ กระเทียมก็ใส่ประมาณยี่สิบกลีบค่ะ หัวหอมประมาณ ห้าหัวค่ะ หัวหอมที่ใช้ก็จะเป็นหอมแขกเด้อค่ะ พอพริกที่เราคั่วไว้เย็นได้ที่แล้วก็เอามาตำให้ละเอียดค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมกระเทียมที่คั่วไว้เอาลงมาตำใส่กันเลยค่ะ ต่อไปก็มาตำปลาแห้งเนาะค่ะ ปลาแห้งที่ใช้ก็จะเป็นปลาน้ำจืดค่ะ เป็นปลาขาวค่ะ ตากแห้งแล้วทีนี้เราก็เอามา ทอดให้มันกรอบกรอบค่ะ จากนั้นก็เอามาตำเด้อค่ะ ต่อไปก็เอา น้ำมะขามเปียกมากรองค่ะ เอาแต่น้ำมันเด้อค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำเปล่าประมาณสองทัพพีเด้อค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลละลายดี ใส่พริกที่เราตำใส่กับกระเทียมกับหัวหอมลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลาแห้งที่ตำละเอียดไว้ลงไปนำค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ กลิ่นหอมกลิ่นกระเทียมกลิ่นของปลาแห้งก็จะขึ้นมาหอมหอมค่ะ พอผัดเข้ากันดีแล้วก็เอาพริกที่เราผัดเรียบร้อยเอามาตำอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ เพื่อที่น้ำพริกของเราจะได้เนียนละเอียดดีค่ะ แม่ป้าก็จะใส่ผงนัวนิดหน่อยเด้อค่ะ แล้วแต่ความมักเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ ต่อไปก็ใส่หัวเชื้อแมงดาลงไปค่ะ ประมาณสามหยดเด้อค่ะ บ่ต้องใส่หลาย ต่อไปก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาเด้อค่ะ ใส่น้ำปลาสามช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอชิมรสแซ่บนัวได้ที่แล้วก็เอาใส่ถ้วยหรือว่าเอาใส่กระปุกเก็บไว้กินโดนโดนได้เด้อค่ะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนค่ะ จะกินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวร้อนร้อนก็แซ่บค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ